โอลิเวอร์ พูพาร์ตหลุดสะอื้นเล่าหมดเปลือกทิ้งท้ายถึงแฟนพี่ จากกรณีการเสียชีวิตของไมเคิล พูพาร์ตอดีตพระเอกลูกครึ่งคนดังโดยล่าสุดวันนี้ 17 มกราคม 65 ได้มีการสัมภาษณ์โอลิเวอร์ พูพาร์ตน้องชายของไมเคิล พูพาร์ตโดยได้เล่าว่าครอบครัวรู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆไมเคิล พูพาร์ตมีนิสัยเงียบๆเป็นคนดีรักสันโดษที่ออกจากวงการเพื่อมาดูแลพ่อที่ป่วยและไม่คิดกลับเข้าวงการอีกเพราะอยากใช้ชีวิตอย่างสงบเมื่อถามถึงคำพูดที่คุยไว้ก่อนเสียชีวิตอาการซึมเศร้าที่เป็นไม่ได้เป็นแค่ชั่ววูบแต่พี่ชายเป็นโรคนี้มาสักพักแล้วที่ผ่านมาพี่ชายคุยเล่นกับตนมาตลอดว่าหากเขาเสียชีวิตให้จัดงานแค่วันเดียวพอและไม่ต้องมีพิธีการอะไรมากเหมือนพูดเล่นๆแต่ตนก็พูดให้กำลังใจกันมาตลอดในใจลึกๆก็รู้สึกว่าครั้งนี้พี่ชายเป็นหนักมากๆตนก็คิดว่าพูดร่ำลากันไว้ก็ดีสิ่งที่เป็นห่วงคือแม่กับลูกแต่ตอนนี้มีพี่ชายดูแลแม่อย่างดีแล้วตัวเขาคงหมดห่วงเขาไปอย่างหมดห่วงแล้วจริงๆซึ่งก่อนพูดประโยคนี้โอลิเวอร์ พูพาร์ตถึงกับร้องไห้ออกมาเมื่อถามถึงปัญหาชีวิตคู่ว่าเป็นสาเหตุหรือไม่โอลิเวอร์พูดว่าเวลารักกันสัญญาว่าจะดูแลกันก็สัญญากันให้ดีพูดไว้เป็นมั่นเป็นเหมาะจะอยู่ดูแลกันไปจนตายก็ขอให้เป็นคำไหนคำนั้นทางบ้านไม่ได้ติดใจใดๆทั้งสิ้นการมีชีวิตคู่ไม่ได้ง่ายทางเราไม่ได้คิดเอาผิดไม่ได้โทษไม่ได้คิดต่อว่าเพียงแค่น้อยใจเพราะพี่ชายเพิ่งเสียไปโดยโอลิเวอร์ฝากถึงแฟนพี่ชายด้วยว่าถ้าเขาฟังอยู่ก็ขอเรียนเชิญให้มางานมาลาพี่ผมครั้งสุดท้ายเราก็โอเคเราไม่ได้ว่าอะไรเผยว่าพี่ชายเป็นคนดีชอบช่วยเหลือสังคมส่วนในทางครอบครัวก็ให้เต็มที่ให้เหมือนให้มากไปเสียด้วยซ้ำให้ไปเกินร้อยแต่นั่นคือนิสัยของเขาพร้อมกับฝากถึงคนอื่นที่มีญาติที่เป็นโรคซึมเศร้าพาไปหาหมอพูดความจริงและพูดให้กำลังใจเขาพาไปหาหมอเร็วๆอย่าปล่อยไว้นาน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ